สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องวิศวะบ้านนอก อี พี นี้ผมจะพาทุกคนมาดูสุดยอดพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัว เป็นลูกชายของเจ้ารุ่งเพชรนะผมเจ้ารุ่งเพชรนี่เป็นควายดังของลุงติ๊กเลยควายดังระดับประเทศ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่แบบว่าเข้าสนามประกวดแล้วได้รางวัลหลายสนามมาก ชื่อเจ้าเพชรตะวันเราเดินทางมาจากลพบุรีเลยนะผมเป็น ระยะทาง สี่ร้อย กว่าโลเกือบ ห้าร้อย โลเลยมาดูเจ้าเพชรตะวัน สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ
ครับดีครับ
วันนี้เราช่องวิศวะบ้านนอกมา เยี่ยมคอกชนะประภาฟาร์ม
ครับ
เดินทางมาโอ้โห สี่ร้อยกว่าโลครับผมมาจากลพบุรี เจ้าเพชรตะวันนี่เป็นลูกลุงเพชรที่เข้าสนามประกวดได้และแถมยังได้รางวัลอีกต่างหาก เออตอนแรกนี่ ไปเห็นเขายังไงครับพ่อ
ก็ หนุ่ยเป็นคน เป็นคนไปเจอ
อืม เป็นคนไปเจอนี่เราไปเจอ
เจออยู่ที่ลพบุรีนั่นแหละ ก็เลยขึ้นไปดู
อ๋อไป คือเราเห็นจากจากโซเชียลก่อนหรือว่าไปเป็นพวกกันนะพ่อ
เห็นจาก เห็นจากเขา เขาประกาศขายนี่แหละ
อืม พอเห็นปุ๊บก็ขึ้นไปดูเลยใช่ไหมครับ
ครับ พอดี หนุ่ยเขาให้ไปดู ลูกสาวเขาให้ขึ้นไปดูให้หน่อย
อืม แล้วพอไปดูเป็นไงครับพ่อ
เป็นดู ไปดูก็มันผอม ตัวตอนนั้นมันผอม
ครับ
ผอมมาก ก็บอกว่าไม่ต้องซื้อหรอก มัน มันผอม
อืมใครใครใครเป็นคนบอกไม่ต้องซื้อครับ
พ่อกับแม่
อ๋อพ่อกับแม่
พ่อกับแม่ไม่ให้ซื้อ แต่เขาก็ ดูยังไงก็ไม่รู้ เขาเรียกไป ล้านหก
หนึ่งล้านหกแสนบาท
หกแสนบาท
โอ้โห
เขาก็ลดให้แสนหนึ่ง ก็บอกว่ามัน มันไม่มีตังค์เอาล็อกมันแพง
ครับ
พอขี่รถกลับมาก็ เขามาจำแล้ว
เขามัดจำไปแล้ว
ตกลงกันได้ หนึ่งแสน ไอ้หนึ่งล้านหนึ่งหนึ่งแสน ห้าหมื่น
อืม
เก้าพันเก้าร้อยยังไงนี่แหละ
โอ้โห แล้วขอสอบถามหน่อยครับพอหลายคนที่ติดตามช่องชนะประภาฟาร์ม
ครับ
คือก็เห็นพ่อแบบว่าไปเปิดราคาตามคอกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วพ่อเลี้ยงควายมาประมาณกี่ปีแล้วเหรอครับพ่อ
เลี้ยงมาหลายปีแล้วแต่เป็นควายธรรมดาควาย เดินตามนั่นแหละควายไล่ทุ่ง
อืม คือเราเลี้ยงควายมาก่อนแล้ว
ครับแล้วก็พอดีลูกลูกสาว
ก็
พามาเลี้ยง พามาเลี้ยงแบบพัฒนา
อืม
ก็ได้นำพ่อพันธุ์เข้ามานี่แหละ
อ๋อ น้อง น้องนุ
สามปีแล้ว
น้องนุ้ยนี่คือ
เป็นคนเรียกเรียกควายเข้ามาเลย
อ๋อ
พ่อเป็นคนทำงานให้
เอาผม
พ่อกับแม่ทำงานให้
ผมก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าอีกหลายคนยังคิดว่าพ่อเป็นคนเลือกควายเอง เป็นเซียนเก่า
พ่อกับแม่ไม่ได้เรียกเลยพ่อกับแม่ไปดูให้เฉยๆว่า
อ๋อ
ตัวนี้แต่เขาดูของเขาเอง
ครับ ก็คือพ่อกับแม่เป็นคนเลี้ยงให้
เป็นคนเลี้ยงให้
อือหือ แต่พื้นฐานพ่อก็เป็น คนเลี้ยงควายมาก่อน
เป็นคนเลี้ยงควายมาก่อนแต่ตั้งแต่เขายังอยู่ประถมนั่น
โอ้โห
ยี่สิบกว่าปีสามสิบปีแล้วมั้ง เลี้ยงมา
การผ่านมือพ่อพันธุ์ ของพ่อนี่ก็ถือว่ามีมีมีพื้นฐานพอสมควรใช่ไหมครับ
ครับมีก็พอสมควร แต่ไม่เก่ง
มี อย่างที่เห็นออกจากคอกมีก็มีเจ้าสุดสแนน
ครับ
แล้วก็มีน้องพระเอก
ครับน้องพระเอก
ใช่ไหมครับผม
สุดสแนน
อ
สุดสืแนนเป็นตัวแรกที่เข้าสนาม
ม แล้วเป็นยังไงครับพ่อมา มาวันนี้เรามาเป็นเจ้าของเจ้าเพชรตะวัน รู้สึกยังไงครับพ่อ
ก็ ภูมิใจแล้วมาถึงจุดนี้เรารู้สึกดีใจมากที่มีเพชรตะวันอยู่คอก
เคยเคยคิดไหมครับ ในในฐานะเนี่ยผมอะติดตามพ่อตั้งแต่ตอนที่ไปถ่าย YouTube เปิดราคาอย่างเงี้ย
ครับ ไม่ไม่เคยคิดว่าจะจะได้ ตะวันจะมีชื่อเสียงขนาดนี้ตอนนี้
อืม
ก็ถือว่าคนรู้จักเยอะแล้ว
โอ้โห
เขาเข้าสนาม
ไม่ว่าจะเป็นคอกใหญ่ๆก็อยากจะแบบว่า
ครับ
มาทับเจ้าเพชรตะวัน สนใจน้ำเชื้อเจ้าเจ้าเพชรตะวันนะครับผม
ครับ
เออเจ้าเพชรตะเจ้าเพชรตะวันนี่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วพ่อ
อายุสามปี วันที่แปดนี้จะจะครบสามเดือนเพราะเขาเกิดวันที่แปด
สามปี
สามปี
เกือบสามเดือน
สามปีเกือบสามเดือนครับวันที่แปดนี้จะครบสามเดือน
โอ้โห แล้วส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับพ่อเนี่ย
สูงร้อยเจ็ดสิบครับ ฟันแท้สองคู่ คู่คู่ที่สองนี่ขึ้นขึ้นขึ้นหักไปเล่มหนึ่ง นี่ ขึ้นไปแล้วเล่มหนึ่งแต่เล่มหนึ่งยังไม่ร่วงเลย
เจ้าเพชรตะวันนี่ มีคนมาผสมเยอะมากเลยเหรอพ่อ
ก็ประมาณสี่ร้อยกว่าตัว
สี่ร้อย โอ้โหสี่ร้อยนี่ มาอยู่นี่ตั้งแต่
ผสมจริงเลยครับสี่ร้อยผสมจริง
ประมาณกี่ปีครับพ่อเนี่ย ที่มาอยู่เนี่ย
ตั้งแต่เดือนธันวาที่แล้วอ่ะ
โอ้โห
ปีปีสี่เดือนประมาณนี้ปีสี่เดือนมาอยู่ที่นี่
สี่ร้อยกว่าตัว
สี่ร้อย
เฉพาะผสมจริงใช่ไหมครับ คือพี่น้องนี่ให้ให้การตอบรับดีมากใช่ไหมครับพ่อ
ตอบรับดีมาก
แล้วชาวบงชาวบ้านละแวกเนี้ยเป็นไงบ้างครับพ่อ
ท้องเกือบหมดทุกตัว
โอ้โหเสร็จเพชรตะวันหมดเลย
ครับเสร็จเพชรตะวันหมด ก็ผสมพอออกมาแล้วก็จะเอามาใส่เพชรตะวันอีกตอนนี้
แสดงว่าเขาชอบในผลงานติดใจในผลงานเหรอครับ
ครับชอบชอบในผลงานผลงานเขาออกมาให้เห็น เรื่อยๆครับตอนนี้ประมาณหกสิบกว่าตัวแล้ว
โอ้โห คิดว่าจุดเด่นมันเป็นไงครับพ่อตัวเนี้ย
จุดเด่นก็ตามภาพเนี่ยครับ สมมุติ จุดเด่นเขาแข้งขาแล้วก็ ลูกรุ่งเพชรตัวนี้ ได้แชมป์
แปดสนามใช่ไหมครับ
แปดสนามฟัน
แปดสนาม
ฟันแท้สองคู่สามถึงสามคู่นี่ได้ได้มันหมานมาจากอุบล
โอ้โห
แล้วก็ฟันแท้หนึ่งคู่แล้วได้เจ็ดสนาม
อืม เป็นลูกรุ่งเพชรตัวแรกที่เข้าสนามประกวดแล้วก็ได้แชมป์ด้วย
ครับ
ราคาค่าผสมนี่เท่าไหร่เหรอครับพ่อ
ตอนนี้ห้าพันครับ
ห้าพัน
ห้าพันรับประกันให้จนติดครับ
อือหือ
เพราะแต่ก่อนพ่อก็เคยเจอ แม่พันธุ์ท้องยาก ก็เลย
ครับ
เห็นใจเกษตรกรที่ว่า ติดยาก แม่พันธุ์ติดยากนี้
อืม
เราเอาไปกว่าจะได้แต่ละตัว ตอนนี้ก็เลย ประกันให้จนติด ห้าพันนี้
ก็ถือว่าพี่น้องนี่ไม่ต้องไปไกลถึงนู่นแล้วอุทัยแล้ว
ครับ
มาที่นี่ก็ได้พันธุกรรมรุ่งเพชรเหมือนกัน
ครับก็ขอขอบคุณ พี่น้องที่ ไว้วางใจเพชรตะวัน
โอ้โหแล้วแบบว่าคือเป็นที่โด่งดังในกระแสโซเชียลมากครับผม
เพชรตะวันนี้เป็นเป็นควายที่เชื่องนิสัยไม่มีนิสัยดุ เด็กๆก็จับได้
อืม
แล้วลูกออกมาก็ เหมือนพ่อเลยนิสัย
พ่อครับแล้วน้ำน้ำเลี้ยงเราล่ะครับการเลี้ยงดูล่ะครับ
ก็ธรรมชาตินะครับตอนตอนกลางวันนี้จะปล่อยลงมาปล่อยเป็นธรรมชาติเลย
อืมนี่นะข้างหลังเหรอครับพ่อ
ครับมีสระน้ำแล้วก็มาแช่น้ำนอนแช่น้ำหน้าหน้าร้อนตอนนี้
โอ้
ปล่อยแบบธรรมชาติเลย แล้วก็มีป้อนเสริมนิดหน่อย
เดี๋ยวให้ดูรอบๆ
ก็ไม่มีคนงานเลี้ยงมีแต่พ่อกับแม่แล้วก็มีคนดูแลอีกคนหนึ่ง เลี้ยงกันเอง เขาอยู่ง่ายกินง่ายเพชรตะวัน
เป็นลูกรุ่งเพชรที่แบบว่า เต็มมากครับผม
ครับ
หนา
เดี๋ยวเอาดูเอาท้ายให้ดูหน่อย
ท้ายดีมากครับ อือหือดูครับผม ท้ายดีหางยาว ตำแหน่งโคนหางนี่โอ้โห ตอนพ่อไปเห็นตอนเด็กๆนี่คิดไหมครับว่าจะโตขนาดเนี้ย
ไม่คิดเลยครับไม่คิดว่าจะโตขนาดนี้
โอ้โหท้ายแน่นมากครับผม ผลงานเขาเป็นไงมั่งครับพ่อ
ผลงานก็ มีทั้ง ตัวเมียเขาจะเยอะนะตัวเมียเยอะตัวผู้ก็ส่วนมากก็อยู่คอกนี้จะมีแต่ตัวผู้
อืม
ได้ตัวเมียตัวเดียว
ผล
ผลงานเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูพาไปชมลูกลูกเขา
อืมครับ โอ้โหให้ดูท้ายให้ดูลำตัวนะครับผม นี่คือใหญ่แล้วก็เต็มด้วยครับผมเป็นลูกรุ่งเพชรที่แบบ เต็มมากหลายๆคนนี่พูดถึง เจ้าเพชรตะวันนะครับ
เขายังเด็กๆอยู่ครับสามปีสามเดือน
โอ้โหแล้วกว่า
สองสามวันนี้ก็สามเดือน
วันหนึ่งนี่ผสมเยอะสุดกี่ตัวพ่อ
เฉลี่ยวันละตัวครับช่วงนี้
อ๋อ
ช่วงนี้เป็นช่วงร้อน อากาศร้อนมาก
แล้วเรื่องน้ำเชื้อล่ะพ่อ
น้ำเชื้อก็มี มีทั่วแล้วตอนนี้
หลอดหลอดละเท่าไหร่ล่ะครับ
หลอดละห้าร้อยชุดละห้าพัน
อืมหลอดละห้าร้อยชุดละห้าพันโอ้โห ถือว่า ของดีและยังน้ำเชื้อยังถูกด้วยครับผมเกษตรกรก็จับต้องได้หลอดละห้าร้อยนี่คือผลงาน หลักแสนก็หายห่วงใช่ไหมครับพ่อ
ครับ
ส่วนมากที่เขามาผผสมกัน เฉพาะละแวกนี้มันคือเห็นผลงานปากต่อปากเหรอพ่อหรือว่าไงครับ
ปากต่อปาก
อืม
ตอนนี้ก็แม่พันธุ์ก็รออยู่สองตัว
อืม
ผลงานเขาเขาก็มาขึ้นมาดูตัวก่อนมาดูพ่อพันธุ์ก่อน ว่าโอเคไหม
อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับผม
ครับ
น้ำลำตัวนี่โหหนาลึก
ลูกออกมาก็แบบเดียวกันเลย คอสั้น สามอ่องเลย ลูกออกมาตัวไหนตัวนั้นเลย
โอ้โหแล้ว หน้าเนอเขาเขว แล้วที่ไปงานอุทัยเห็นยืนเทียบกับลุงเพชรลุงติ๊กว่าไงบ้างครับพ่อ
ลุงติ๊กก็บอกว่าฝากเพชรตะวันด้วย
อือหือ
ไปอยู่ ใกล้ๆกันกับพ่อเขาแล้ว
เห็นลุงติ๊กบอกว่าเล็บเหมือนพ่อมาก
ครับ
เดี๋ยวจะให้ดูนะผม
นิสัยเดียวกันเลย
ปกตินี่เขาเขาเชื่องมากไหมครับพ่อ
ครับ เชื่องมากเด็กก็จับได้ ไปตามงานสนามประกวดนี่ก็มีแต่สาวๆทั้งนั้นแหละมาให้อ้อน
อื้อหือ
เป็นเป็นควายที่ขี้อ้อน เจอเด็กเจอสาวไม่ได้
โหเดี๋ยวเราไปชมทายาทของเจ้าเพชรตะวันนะครับผม ติดจองนี่ คนคนที่ไหนจองครับพ่อส่วน
คนแถวนี้แหละแถวใกล้ๆกันนี่แหละแถว
อืม
ชัยภูมิบ้าง
คือมาดูแล้วก็ชอบเหรอครับ
พิษณุโลกก็มี ครับมาดูแล้วก็ชอบ
โอ้โหแม่เขานี่ถือว่าไม่ได้ใหญ่เลยใช่ไหมครับพ่อพูดแบบว่าตรงๆก็คือแม่บ้านๆใช่ไหมครับ
ครับ นี่ครับ แม่บ้านๆ
แต่จ่ายลูกนี่โอ้โหเด็ดเลย
ตอนนี้ก็แม่บ้านๆนี่นี่แม่เขาอยู่ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยดวงอาทิตย์นี่
อ๋อแม่เขาแล้วเนี่ยครับ
กับแม่ดวงอาทิตย์นี่ ตัวนี้
นี่เดี๋ยวให้ดูแม่เจ้าดวงอาทิตย์นะครับผม
ครับตัวนี้ไป เชียงใหม่
อืม เขาซื้อไปเหรอครับ
ครับ ไปทั้งแม่ทั้งลูก
อย่างอย่างนี้เปิดเท่าไหร่ครับแม่ลูก
ตัวนี้ปล่อยไปแสนแสนเอ็ด
แม่ลูกอะนะครับ
กับแม่ลูกแล้วก็ท้องด้วย แถมตัวท้องไปด้วยทำท้องให้แล้วก็ ไปส่ง
โอ้โหถือว่าราคานี่
ครับ
คุ้ม
ก็ตามตามเกรด แล้วก็มีตัวหนึ่งร้อยสามสิบ ตัวนี้ก็ติดจองแล้ว ออกมาดีเลย แข้งขาใหญ่
ไม่ใช่แต่ขวัญใจแม่เกษตรกรแม่ใหญ่ก็คือออกมาดีใช่ไหมพ่อ
แม่ใหญ่ออกมา เป็นราคาครับราคาสูงมาก
นี่ครับเดี๋ยวพ่อขอพาเดินไปดูคอกบ้านๆ
ระวังน้ำ อืม
อันนี้ลูกใครเหรอครับ
นี่แม่เขา
ลูกลูกเพชรตะวันเหมือนกัน
ลูกเพชรตะวันครับ
โอ้โห
อันนี้ตะวันแดงสิ อันนี้อันนี้ตะวันแดงตัวผู้ อันนี้เนี่ย ตะวันฉาย น้ำเพชรอันนี้น้ำเพชร นี่ตัวเมียนี่นี่นี่แม่เขา ถ่ายดูแม่เขา แม่บ้านบ้าน
บ้านจริงครับผมแม่
แม่บ้านบ้านเลยแหละ
ถือว่าแม่บ้านๆเลย โอ้โหสีเขาจ่ายลูกสีผิวนี่สวยเลยครับ สีผิวเนื้อตัว
ตอนนี้ก็ ผสมเพชรตะวันได้อีกแล้ว
อืม
มีอีกตัวหนึ่งตัวนั้นลูกตัวเมียตัวนั้นก็เหมือนกัน
เฮ้ยอันนี้เพชรตะวันจ่ายลูกดีจริงๆครับผม โอ้โหสวยจริงๆครับ
นี่แม่เขาไอ้ตะวันแดง อันนี้ตะวันฉาย แม่นี้ก็เหมือนกัน ร้อยสามสิบนิดๆนี่ลูกเขา
อืม
ตะวันฉาย นี่ดูดูลูกเขาตัวนี้ ไปไปพูดลูกไปไปไป
มานี่แล้วลูก
นี่
โอ้โห
นี่ตัวนี้ตัวเมีย
เอาเอาเอาใจเย็นลูก ขอดูหน่อยลูก โหกลัวนะผม กลัวกล้อง
จากแม่บ้านๆเลย
หน้า หน้าหัวเขานี่
คอสามอ่อง ไปใช่ตะวันฉาย <laughs> นี่ลูกแม่เขา แม่เล็กๆ
ที่ที่เราเดินมานี่ไม่มีแม่ร้อยห้าสิบเลยใช่ไหมพ่อ
ไม่มีครับมีแต่ร้อยสามสิบ
มีแต่ร้อยสามสิบโอ้โห
สามสิบสอง สามสิบสองนี่แหละ แม่ร้อยห้าสิบก็เขาก็ ยังไม่มีราคาให้
แม่ร้อยห้าสิบก็ออกมาดีเหมือนกัน
ออกมาดีครับออกมาดีเลย
โอ้โห
ออกมาดีมามาหล่อเลยแหละถ้าตัวตัวเมียก็สวย แข้งขาใหญ่ มันจะมีตัวหนึ่งร้อยห้าสิบของเสียชัยนี่
เป็นยังไงครับอะ
ออกมาสวยเลย
แล้วแล้วจุดเด่นสำหรับลูกเขาแล้วพ่อพ่อว่า
จุดเด่นออกมาตอนแรกๆก็ไม่ตัวใหญ่เท่าไหร่แต่มันพอได้อาทิตย์หนึ่งก็ ออกมาเลยทีนี้
อืม
แข้งขาอะไรก็ ตอนแรกๆก็เกษตรกรก็ดูธรรมดาอยู่พอพอได้อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ ดู แตก ต่างกว่าเดิมหลายนี่มาดูหนู ไปลูกไปตะวันแดง ตะวันแดงอันนี้เจ้าตะวันแดงกับตะวันฉายนี่ดูแม่เขา มีไข่ดูไข่ดูอะไร
โอ้โห
เสมอกันลิบเลยแหละตัวผู้อ่ะ
ใจเย็นนะลูกดูหน่อย ดูหัวดูเข่านะผม แข้งขา
แต่ตัวนี้ออกมาตัวเล็กๆนี่ออกมาตัวเล็กๆพอได้อาทิตย์เดียวก็ออกให้เห็นเลย
หางนี่ โคนหงโคนหางนะครับ
ครับ แข้งขา
อย่างนี้แม่แม่ลูกที่แม่ลูกอย่างที่พ่อบอกเมื่อกี้ก็เปิดไม่แพงด้วย
ก็ราคาก็อยู่ประมาณเจ็ดหมื่นแปดหมื่นนี่แหละ
เปิด
บางคนเขาก็ขายบางคนเขาก็ไม่ขายเขาเขาจะดู ดู
อืม
ดูต่อไปอีกว่าใส่เพชรตะวันอีกรอบสองว่าจะเป็นยังไง แต่ตัวตัวนั้นก็ มีคนจองไปแล้ว
กี่บาทนะพ่อ
แสนเอ็ด
แสนเอ็ดลูกอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ลูกอย่างเดียว
ตัวเมียนะผมลูกเขา
ตัวเมีย
ขอดูหน่อยลูก
แม่บ้านๆนี่
โอ้โห ดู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  ไม่ต้องกลัวลูก
ยิ่งราคาควายตอนนี้ยิ่งราคาถูก
โอ้ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ หลายบาทนะผม
ครับ
แล้วไออย่างทายาทเจ้าเพชรตะวันนี่พ่อเคยเอาไปโชว์ที่สนามประกวดไหมครับ
ยังครับยังเพิ่งได้สี่ห้าเดือน อายุอายุประมาณสี่ห้าเดือนนี่แหละเพิ่งเพิ่งออกมา
อืม
ถ้าเลยสี่ห้าเดือนก็ไม่ใช่ลูกเพชรตะวันแล้ว ลูกเพชรตะวันก็อยู่ประมาณห้าเดือนนี่แหละ
อืม โอ้โห แต่ละตัวนี่สุดมาก
ปีหน้าคิดว่าจะเห็นลูกเพชรตะวันไปโชว์อยู่
น่าจะเข้าสนามเยอะ
น่าจะอย่าลืมติดตามช่องชนะภาฟาร์ม
ครับ
แล้วก็ วิศวะ
บ้านนอกครับ
ช่องวิศวะบ้านนอกนะครับ
ครับผม
ใครที่กำลังชมอยู่ดูคลิปนี้ถ้า ยังไงก็ โทรศัพท์มาพูดคุยได้ครับ
ขอขอขอเบอร์ติดต่อหนะพ่อ
ครับศูนย์หกหนึ่งเก้าเก้าแปดเก้าห้าเก้าสามครับ น้องนุ้ยหรือว่าพ่อโยธิน ยินดีต้อนรับครับ
ครับผม ขอบคุณนะพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ